มาทุกคนวันนี้กินเมนูง่ายๆกันดีกว่า เริ่มจากทอดไข่ด้วยน้ำมันหมูที่แม่เราเจียวไว้ให้ ส่วนตัวเราเป็นคนชอบกินไข่ขอบกรอบๆนะ เราก็จะทอดให้ขอบมันกรอบนิดนึง ทุกคนหอมน้ำมันหมูเจียวมาก เรามีไก่จ้ออยู่ในตู้เย็นเราก็จะทอดไก่จ้อด้วย ไก่จ้อนี้เราซื้อมาจากเซเว่นนะ อร่อยมาก เราชอบ เราจะใช้น้ำซีทูที่พี่แจ็คเป็นพรีเซนเตอร์นะ ไม่ใช่อะไรเพราะเราซื้อมาเยอะมาก พอน้ำเดือดก็ใส่มาม่าใส่เครื่องปรุงเลย พอเสร็จแล้วก็ใส่ของทอดที่เราทอดเตรียมไว้ลงไปเลย แค่นี้แหละง่ายๆ ทุกขั้นตอนง่ายๆนี้เราทำในกระทะจิ๋วเบอร์สิบใบนี้ใบเดียวเลย อ่าโรยกากหมูที่แม่เราเจียวมาไว้ให้หน่อยนึง ตัวนี้เป็น signature ของแม่เราเลย ทำให้อาหารอะไรๆอร่อยขึ้นมาเยอะเลย